ตัว roll bar เป็นของ Hamer นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนไฟท้ายแต่งนะ เห็นไหมสวัสดีครับ ผมปอนนะครับ จากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมีตัว 4 ประตูรุ่น XLT นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเดี่ยว 2.0 ลิตร 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ราคาขาย 934,000 บาท แต่ว่าคันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษที่เพิ่มแพ็กเกจเข้ามานะครับ อีก 30,000 เป็น 964,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ออปชันที่เพิ่มเข้ามา 30,000 มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวออปชันเสริมแล้วกัน ตัวที่เสริมเข้ามาจะเป็นสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าและหลังนะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ที่กันชนท้ายนะอีก 4 จุดนะครับ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติ ตรวจจับคนเดินข้ามถนน ระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง อันนี้ก็คือแพ็กเกจเสริมเข้ามานะครับในราคา 30,000 บาท คันนี้นะครับมีเจ้าของแล้ว ชื่อเจ้าของรถคันนี้คือคุณเจษดานะครับ อยู่จังหวัดแพร่ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางมารับรถแล้วนะครับ เริ่มจากชุดแต่งนะครับ คันนี้เป็นชุดแต่งชุด Y นะครับ WILD นะครับ ก็จะมีตัวคาดกระจังด้านหน้า กระจังหน้านะครับ เป็นของเดิมรุ่น XLT เสริมตัวคาดกระจังนะครับ เป็น FORD เป็นสีดำด้านแบบยาวๆนะครับ อันนี้คือของชุด Y แล้วก็เป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับ อันนี้ครอบทับกันชนของเดิมนะครับ แต่ว่าจะเว้าของเซ็นเซอร์ไว้นะ ชุด Y แท้นะครับ ก็จะมีตัวเพจให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวปั๊มนะครับ ชุด Y แล้วก็จะมีใบรับประกันให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งชุด Y นะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 เดือน 11 เป็นต้นไป มีใบรับประกันแท้ให้นะครับ ไฟหน้ารุ่น XLT นะครับ จะเป็นแบบ C-clamp แบบนี้ C-clamp ก็คือจะเป็นตัว LED นะครับ ไฟวิ่งกลางวันให้นะครับ เสริมหล่อด้วยตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้าน รุ่น XLT ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เสริมด้วยคิ้วโครเมียมนะครับสำหรับรุ่น XLT นะ จะเป็นคิ้วโครเมียมให้นะครับทั้งสองข้าง ไฟตัดหมอกของ XLT มันจะเป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะ คือเลี้ยวตามวงเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปซ้ายนะครับ วิ่งตรงก็คือติด2ดวงเลย อันนี้ก็คือตัวไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวบางทีลูกค้าจะเข้าใจว่าทำไมมันติดไม่พร้อมกัน เดี๋ยวผมเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ตัว 2.0 สำหรับตัวเครื่องยนต์ Next Gen ตัวใหม่นะครับ ก็จะไม่มีพัดลมที่อยู่หน้าเครื่องนะ จะไม่มีแล้วนะครับ จะย้ายมาเป็นพัดลมไฟฟ้าที่อยู่ตรงนี้แทน นี่พัดลมจะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ก็จะลดภาระของเครื่องนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมเทอร์โบเดี่ยวอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับอันนี้คือเทอร์โบเดี่ยวนะ ส่วนไดชาร์จนะครับที่อยู่สูงก็จะอยู่เหมือนเดิมนี่ ไดชาร์จอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับก็สามารถทำให้รถยนต์ฟอร์ดลุยน้ำได้สูงกว่าแบรนด์ทั่วๆไปนะครับก็ดีไซน์ การวางห้องเครื่องนะครับของบล็อกจุดศูนย์ก็ service ง่ายนะครับ service ง่ายตัวใหม่ไม่มีโช้คฝากระโปรงแล้วนะเห็นไหมไม่เหมือนตัวเก่าแล้วโช้คฝากระโปรงไม่มีแล้วแต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะครับก็จะมีตัวซุ้มล้อของ Y นะครับที่มันมาเป็นเซตนะชุด Y จะมีตัวปั๊มคำว่า WILD นะครับก็คือ Y นะครับด้านข้างก็จะมีตัวยางตัวนี้จะเป็นยางนะครับไม่ใช่ซิลิโคนนะจะเป็นยางนะครับ ล้อแม็กของเดิมเป็นขอบ 17 นิ้วในรุ่น XLT ก็เปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 18 นิ้วลายดอกไม้รัดด้วยยาง Monster AT3 ของเดิมมันจะเป็นขอบ 17 นะแล้วก็ซีรีส์ยางจะเป็น 255 อันใหม่เนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 18 นิ้วเป็นลายดอกไม้นะครับดำคลิปเงิน แล้วก็รัดด้วยยาง Monster AT3 นะครับซีรีส์ยาง 265 60 ขอบ 18 หน้ายางกว้างกว่าเดิมนะ ดูเต็มซุ้มกว่าเดิมนะครับตัว Monster 3เนี่ย ตัวยางมันจะเป็นยาง AT นะครับก็คือ All Terrain วิ่งดีทั้งทางเรียบแล้วก็ลูกรัง คันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะไม่มีการยกนะครับ อันนี้ช่วงล่างเดิมเลย ส่วนด้านข้างกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวตัวรถ รถสีน้ำเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้พร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างให้นะครับกระจกตัวนี้นะครับสามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าจากด้านในได้นะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับรุ่นนี้ มือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวตัวรถแล้วนะครับสำหรับตัว Next Gen ตัวใหม่นี่มือเปิดประตูเสริมเบ้ากันรอยให้ที่เป็นของแต่งด้านบนราวหลังคารุ่นนี้เดิมๆไม่มีนะอันนี้คือของแต่งนะครับเป็นราวหลังคาสีดำด้าน สติกเกอร์ด้านข้างนะครับก็จะเป็นคำว่า Ranger นะครับเป็นสีเทาอันนี้ก็สติกเกอร์มีให้เลือกทั้งหมด60กว่าลายลูกค้าเลือกได้บันไดข้างสำหรับรถฟอร์ดตัวสูงนะนี่ มีให้ทุกรุ่นนะครับ ด้านบนก็จะเป็นแถบกันลื่นสีดำ แล้วก็ด้านท้ายจะมีตัว roll bar เป็นของ Hamer นะครับตัวนี้จะเป็นของ Hamer แท้นะครับจะมีไฟเบรกแล้วก็ไฟหรี่อยู่ตรงกลางนะ นี่ จะมีไฟให้นะครับตรงกลางแล้วก็ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าไฟท้ายไม่ใช่ของเดิม เปลี่ยนไฟท้ายแต่งนะ เห็นไหม จะคล้ายๆกับตัว Wildtrak ไฟท้ายแต่งนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนยกโคมใหม่เลยนะครับสามารถใส่ได้ตรงรุ่น กันชนท้ายรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวเพิ่มแพ็กเกจที่ผมบอกก็คือมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยให้4จุด ข้างละ2จุดนะปกติ XLT ไม่มีนะครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นรุ่น เสริมแพ็กเกจ 30,000 จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีกล้องถอยให้อยู่แล้ว นี่ เซ็นเซอร์4จุดแล้วก็ใช้งานควบคู่กับตัวกล้องถอย กล้องถอยหลังก็จะอยู่ตรงใต้โลโก้นะครับแบบนี้เลย อันนี้ก็ เรียบๆเนาะสวยเพราะว่ามันได้ไฟท้ายด้วยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสำหรับ XLT คันนี้นะครับว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมไป เดิมๆโรงงานตัว XLT นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ด้านข้างปกติมันจะเป็นหนังอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนใหม่นะเป็นหนังดำเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงิน เบาะด้วยนะครับ เบาะก็จะเป็นหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อันนี้คือทำใหม่นะ อันนี้คือทำใหม่ทั้งหมดนะครับของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะธรรมดายังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ สามารถปรับตรงก้นได้พนักพิงได้แล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ สวิตช์ควบคุมอย่างที่ผมบอกตัวนี้จะเป็นควบคุมกระจกข้างนะครับแล้วก็ปรับพับกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าออโต้ สตาร์ทรถทุกครั้งไฟหน้าจะอยู่ตำแหน่งออโต้แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวใหม่ XLT เป็น push start มีกุญแจรีโมทให้2ดอกแล้วก็เป็น push start นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ จะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ จะเป็นหน้าจอ ขนาด 8 นิ้วตัวนี้นะ พวงมาลัยก็จะเป็นไฟฟ้าปุ่มมัลติฟังก์ชันครบ สามารถปรับได้ 4 ระดับ ก็คือขึ้นลงได้แบบนี้แล้วก็ดึงขึ้น ถอยหลังได้แบบนี้นะครับสำหรับตัว Next Gen นะทำได้หมดนะครับตัวเก่าทำไม่ได้นะตัวใหม่ทำได้สำหรับตัวเครื่องเล่นนะครับตัวหน้าจอนะตัวนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอ 10.1 นะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มีระบบ Ford Pass สามารถเชื่อมต่อมือถือของ ผู้ขับขี่ได้นะครับก็ระบบ Ford Pass มันดียังไงก็คือ 1 คือสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เอากระจก ด้านข้างขึ้นลงได้ผ่านมือถือแล้วก็เช็คศูนย์บริการใกล้บ้านได้นะครับแล้วก็ระบบเกี่ยวกับรถสามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ กระจก ตัวนี้จะเป็นกระจกธรรมดานะกระจกมองหลังยังไม่ได้เป็นตัดแสงนะครับแล้วก็จะมีช่องเสียบ USB สำหรับเสียบกล้องหน้าให้อยู่ด้านหลังกระจกนะครับ เกียร์ออโต้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดจะมีเครื่องหมายบวกลบที่ด้านนี้นะด้านขวาเกียร์นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็สามารถ shift เล่นเกียร์ได้ สำหรับตัว Next Gen XLT นะครับก็จะมี Wireless Charge ให้นะครับชาร์จมือถือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้นะครับ ทุกอย่างมีให้ครบเลยแล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือธรรมดา กุญแจรีโมทเป็นแบบนี้นะ2ดอก มีให้2ดอก คันนี้อัปเกรดเบาะหนังใหม่นะเป็นหนังดำด้ายสีน้ำเงินนะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีบริการแล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้นะครับไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยทุกอย่างจัดการให้หมดเลยก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ